สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ BewtiiEasyFood กันอีกแล้วนะคะ
เมนูของเราวันนี้เราจะมาทำหมึกผัดไข่เค็มกันค่ะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาลวกปลาหมึกกันก่อนค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ เมื่อสุกแล้วตักขึ้นพักไว้เตรียมผัดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะด้วยความร้อนปานกลางใช้น้ำมันพืชประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสด้านนอกกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปผัดในกระทะ ใช้ไข่เค็มสามฟองนะคะ จะเน้นไข่แดงเป็นหลักเลย เพราะว่ารสชาติจะได้ออกเข้มข้นแล้วก็มัน ใส่น้ำพริกเผาสามช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ มาถึงขั้นตอนการผัดแล้วค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยปลาหมึกที่เราลวกไว้ เติมต้นหอมพริกสดแล้วก็หอมหัวใหญ่ได้เลยค่ะ หอมหัวใหญ่นี่เราหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ จากนั้นก็นำเครื่องปรุงที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ลงไปผัดกับปลาหมึกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ กด subscribe เพื่อติดตามเมนูต่อไป คอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้เลยค่ะ